นางสาวกรองทิพย์กล้าผจญอายุ 49 ปี ครูชำนาญการโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ 2 ตำบลหนองหอย อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา ครูพิการนั่งรถวีลแชร์สอนนักเรียนให้รู้จักประกอบอาชีพ จากสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน อย่างหญ้าแฝก ที่ขึ้นอยู่เต็มพื้นที่ สามารถนำมาต่อยอดทำเป็นผลิตภัณฑ์สร้างรายได้ จนเป็นที่สนใจ ทำให้มีผู้มาอุดหนุนอย่างต่อเนื่อง ครูกรองทิพย์เล่าว่า ตนเป็นครูชำนาญการสอนคอมพิวเตอร์มานานกว่า 10 ปี แม้มีความพิการตั้งแต่อายุ 9 เดือน จากอาการมีไข้ขึ้นสูง และมีอาการชัก ทำให้ระบบประสาทที่ควบคุมการทรงตัวและการเดิน หยุดพัฒนา ส่งผลให้ไม่สามารถเดินได้ ต้องกลายเป็นผู้พิการนั่งรถเข็นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาส่วนแนวคิดในการทำผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝกสร้างรายได้ เริ่มต้นจากที่โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรอาชีพท้องถิ่นให้กับนักเรียน ซึ่งนักเรียนแต่ละคนจะมีอาชีพที่แตกต่างกันไป จึงมีแนวคิดที่จะสอนนักเรียนให้นำเอาหญ้าแฝกมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างรายได้ โดยเชิญนักปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับหญ้าแฝกประจำท้องถิ่น มาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับนักเรียนสำหรับผลิตภัณฑ์หญ้าแฝกฝีมือนักเรียน จำหน่ายในราคาเริ่มต้นเพียง 20 บาท มีทั้งพวงกุญแจแมงปอ ปลา เต่า และคน นอกจากนี้ยังมีชุดฝึกทำสำหรับผู้ที่สนใจอยากทำผลิตภัณฑ์หญ้าแฝก สามารถอุดหนุนไปทำได้ด้วยตัวเอง โดยสามารถรับชมผ่านทาง YouTube ได้อีกด้วย ครูกรองทิพย์เล่าว่า ความพิการกลับทำให้เห็นโอกาสในแง่มุมดีๆของคนในสังคม และทำให้ฝ่าฟันอุปสรรค จนกลายมาเป็นครูสอนนักเรียน จากการที่ได้เป็นครู ความพิการจะสอนนักเรียนว่า ขนาดคนพิการยังสู้เพื่อที่จะมีชีวิตที่ดี คนที่มีร่างกายอุดมสมบูรณ์แข็งแรง ก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรค เพื่อจะได้มีอนาคตที่ดี ถ้าเราลุกขึ้นสู้แล้ว ต่อให้มีอะไรเป็นอุปสรรค เราก็จะชนะทั้งหมด
โดยเดิมทีเนี่ย โรงเรียนเนี่ยมีการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งนักเรียนในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีอาชีพที่แตกต่างกันไป ทีนี้เนี่ยคุณครูมองเห็นว่าหญ้าแฝกเนี่ยเป็นหญ้าที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานไว้ใช่ไหมคะ และที่สำคัญเนี่ยในชุมชนก็มีการปลูกกันอย่างแพร่หลาย เราก็เลยมองว่าถ้าเรานำนักเรียนทำผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝกเนี่ยหนึ่งก็คือเราไม่ต้องลงทุน แล้วสองก็คือเด็กก็จะได้ใช้สมาธิ แล้วก็ใช้ของที่มีอยู่ในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์ค่ะ
แรกๆก็คิดว่ามันยากค่ะ แล้วก็ คิดว่าตัวเองน่าจะทำไม่ได้ค่ะ พอทำไปทำมาแล้วเริ่มชำนาญแล้วก็ รู้สึกว่าสนุกมากค่ะ อาจจะถักเชือกแต่ละเส้นเนี่ย มันต้องใช้สมาธิและความตั้งใจสูงมากค่ะ ต้องใช้ใจแล้วก็ มีความอดทนสูงนะคะ ค่ะ ปกติได้ยินหญ้าแฝกก็เราก็จะคิดถึงเรื่องการรักษาหน้าดินค่ะ การบำรุงดินค่ะ แต่พอได้มารู้จักก็ น่าสนใจเหมือนกันค่ะ มีจะเป็นพวงกุญแจค่ะ แบบว่าเป็น แมงปอ เป็นปลา เป็นเต่า เป็นคนประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ผลงานส่วนใหญ่ ที่ชิ้นใหญ่ก็จะเป็นกระเป๋าค่ะ